มาอีกแล้วนะคะ <laughs> หลายเทคหลายคลิปเหลือเกินสำหรับวันนี้นะคะพบกับพี่เอสบีนะคะเชียงใหม่ พี่เอสบีเชียงใหม่ไลฟ์สไตล์นะคะชีวิตประจำวัน วันนี้ กินข้าวกินปลาทำภารกิจนะคะทุกสิ่งทุกอย่างใช้ชีวิตปกติใช้ชีวิตปกติปกติ ปกติปกติ <laughs> ตัวเองเรียกว่าปกตินะคะเห็นเขาพูดว่าปกติกันนะคะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตปกติของเรานะคะทั่วไปเลยไลฟ์สไตล์ของพี่เอสบีเลยนะคะส่วนตัว เราก็มีวิธีการใช้ชีวิตแบบ สบายๆ นะคะสบายๆแค่8ข้อ สบายๆแบบ8ข้อแล้วมีรายได้เห็นไหมนะคะแล้วมีรายได้ไม่ต้องไปอะไรเลยชีวิตสบายๆ8ข้อการทำงานแบบสบายๆของพี่เอสบีมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะ พี่บีจะทำงานแบบไม่มีหัวหน้า นะคะพี่บีจะไปชอบมีหัวหน้า เป็นคนแบบนั้นเป็นคนที่แบบไม่เคยเป็นลูกจ้างใครอะนะคะเลยไม่ชอบมีหัวหน้า ถ้าเรามีหัวหน้าเราจะทำงานไม่สบายใจเลยนะคะไม่สบายใจสักอย่างเลยหัวหน้างี่เง่าหัวหน้าลำเอียงหัวหน้าขี้โมโหหัวหน้าจุกจิกจุกจิเราไม่ชอบเราเลยทำงานแบบไม่มีหัวหน้านะคะ พี่บีชอบทำงานแบบไม่มีหัวหน้า ข้อที่2ก็คือ พี่เอสบีชอบทำงานแบบไม่มีลูกน้อง อะนะคะเนี่ยทุกวันนี้ทำงานคนเดียว เยอะแยะมากมายทำได้ยังไงนะคะต้องติดตามไลฟ์สไตล์ของพี่เอสบีไปเรื่อยๆทำงานคนเดียวนะ ทำงานคนเดียว <laughs> ไม่มีลูกน้องเพราะอะไรไหมรำคาญเป็นคนขี้รำคาญมากเลยรำคาญลูกน้องอ่ะถ้าเรามีลูกน้องเนี่ย เราจะเจอปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหม หนึ่ง มาขาดมาสายมา3วันหยุด3วันมา4วันหยุด8วันอะไรเงี้ยรำคาญมากๆเลยลูกน้องบอกอะไร บอกให้เขาทำอย่างนี้เข้าไปทำอีกอย่างบอกให้เขาทำอีกอย่างเข้ามาทำแบบนี้ ดื้อรั้นนะคะไม่ได้ดั่งใจอะพูดง่ายๆนี่คือการทำงานแบบมีลูกน้องนะคะพี่บีก็ไม่มีตัดออกไปข้อที่1ข้อ2ตัดออกไปละข้อที่3ไม่มีปัญหากับลูกค้าด้วยถ้าเราทำงานแบบไม่มีนายจ้างไม่มีลูกน้องแล้วเราบริหารเองนะคะเราจะไม่มีปัญหากับลูกค้าเลย เราอยากซื้อเราก็ซื้อนะคะอยากขายเราก็ขายอะไรประมาณเนี้ยนะคะอยากทำอะไรเราก็ทำ <laughs> ลูกค้ามาก็ซื้อไปก็จบไม่มีปัญหาสักอย่างเดียวนะคะข้อที่4คือ ไม่ต้องไม่บังคับ เรื่องของวัน การทำงานของพี่บีเนี่ยจะไม่มีการบังคับเรื่องของวันนะ เพราะอะไรไหม เพราะว่าทำงานได้ทุกวัน ทำงานได้ทุกเวลา เช้ากลางวันเย็นนายอยากจะไปนอนอย่าไปนอนละนะคะอยากจะลุกขึ้นมาทำงานมาทำงานละนะคะมาทำงานอยากจะไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวเลยโคตรอิสระนี่คือไลฟ์สไตล์ของพี่บีโคตรอิสระไม่บังคับเวลาด้วยไม่ใช่ว่าเข้า8 โมงเลิก5 โมงไม่ใช่นะคะหรือว่าเข้า9 โมงไปเลิก10 โมงไปเลิกเที่ยงคืนไม่ใช่ พี่อยากจะเข้าเวลาไหนพี่บีอยากเข้าเวลาไหนพี่เข้าเวลานั้นเลย นะ อยากจะเลิกเวลาไหนก็เลิกเลยนะคะเลิกออกไปเลยเนี่ยมันสบายนี่คือข้อที่5นะคะข้อที่6ไม่เอาเปรียบ ใครทั้งนั้น เขาก็ไม่มาเอาเปรียบเราได้เราก็ไม่ไปเอาเปรียบใครได้นะคะเพราะเราทำงานคนเดียวเนี่ยจะไปเอาเปรียบใครได้เอาเปรียบตัวเองอย่างเดียวเลย <laughs> สบายมากนะคะ แล้วเราจะเป็นคนโด่งคนดัง คนไม่โด่งไม่ดังมาจากไหนก็แล้วแต่เราทำงานของเราคนเดียวเนี่ยสบายที่สุดเลยข้อที่7นะไม่ต้องมีเพดานรายได้การทำงานของ BSB นะไม่มีเพดานรายได้นะ ถ้าเราทำงานที่อื่นจะมีเพดานรายได้ นะคะเขาจะให้รายได้แค่ 1,200,000 400,000 500,000มีเพดาน คุณมีความสามารถแค่ไหน บริษัทก็ให้เพดานแค่นั้นแหละ แต่ทำงานแบบ PSB ไม่มีเพดานรายได้ ทำมากได้มากขยันมากได้มากนะคะเพดานรายได้ไม่มีมันทะลุไปเลยนะคะทะลุเพดานรายได้ไปเลย ทำมากแค่ไหนคือได้เงินแค่นั้นอะเงินเต็มกระเป๋าทุกวันนะคะอันนี้คือทำงานแบบอิสระไลฟ์สไตล์นะ นี่คือข้อที่7ข้อที่8ไม่ปิดกั้นจินตนาการ นะคะ ไม่ปิดกั้นจินตนาการของตัวเองของความคิดตัวเองนะคะไม่คุณไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรนะ คุณไม่ต้องไปฝืน สร้างภาพลักษณ์อะนะคะถ้าเราทำงานบริษัทเราต้องมีภาพลักษณ์ถูกไหมคะเพราะเรามีเจ้านาย เราก็จะต้องมีภาพลักษณ์คือใส่สูทผูกเนคไทเดินวางมาดท่าทาง อะไรอย่างนี้นะคะนี่แต่ถ้าทำงานแบบไลฟ์สไตล์แบบ PSB ทำงานแบบอิสระ ไม่มีเจ้านายไม่มีลูกน้องไม่มีภาพลักษณ์ จะใส่อะไรก็ได้เนี่ยอย่างนี้ใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะใส่ผ้ากันเปื้อนใส่เสื้อแขนยาวหรือ ทำงานแบบ PSB นะ จะทำยังไงก็ได้วันนี้แบบพูดจาฉะฉานวิชาการสายมูเตลู ผีสางนางไม้ <laughs> เรื่องพิสดารพันลึกหรือท่องเที่ยวหรือว่าอะไรก็ได้คำว่าไลฟ์สไตล์คือมันสบายอะนะคะมันไม่ต้องมาแบบว่าไม่ต้องมา สร้างกรอบให้กับเราอะนะคะทำให้เราเครียดเปล่าๆการที่เราถูกสร้างกรอบให้กับตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองเครียดแล้วสิ่งนั้นอะคือสิ่งที่พี่ไม่ชอบมากๆเลยนะคะ บังคับใส่สูทผูกหนวดใส่หมวกทำเท่ทำหาอะไรร้อนจะแต่หานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากใส่อะไรใส่ อยากจะพูดอะไรก็พูดแต่พูดให้เป็นปิยวาจา พูดดีคิดดีทำดีพูดดีมีสีนะคะมีสีสีมงคลนะคะไม่ใช่สีเลือด <laughs> สีมงคลพูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะปิยวาจาพูดดีเป็นมงคล พูดดีมีประโยชน์นะคะพูดอะไรก็ได้ให้มันมีประโยชน์นะคะให้เราทำมาค้าขายได้ดีแค่นั้นเองอะชีวิตเราไม่ต้องไปแบบว่าอะไรมากมายเลยไม่ต้องที่ว่าคุณต้องเป็นอะไรเราวันนี้พี่บีพูดคล่องวันนี้ แต่วันพรุ่งนี้พี่เอสบีอาจจะ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักจริง วันนี้ จะมารีวิว กาแฟดำ มาดูก้า ร้อนๆ จิบไป วางลง อร่อยเข้มตื่นตาตื่นใจ แค่นี้เราก็ทำได้นะคะไม่มีใครว่าอะไรเราเลยเพราะเราไม่มีเจ้านายแล้วเราก็ไม่มีลูกน้องแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานอยู่ใต้องค์กรของบริษัทใครนะคะเพราะฉะนั้นซื้อมาขายไป ได้กำไรนะคะมีความสุขแฮปปี้ไปเที่ยวนู่นนี่อิสระเสรี มากมายก่ายกองนี่คือชีวิตของพี่บีที่ ชื่นชอบ แล้วก็ทำวันนี้ทำขนมเค้กกล้วยหอมพรุ่งนี้ทำเค้ก ชีส ต่อไปทำครัวซองมาการองโอ้โหเราอยากทำอะไรเราก็ทำนะคะเดี๋ยวง่วงนอนไปนอนเลย แค่นี้เองนี่คือวิธีทำงานนะคะ แบบสบายสบายไลฟ์สไตล์ของพี่บี8 ข้อ ถ้าคุณสนใจคุณลองมาทำดูนะคะหรือโทรมาสอบถามพี่บีก็ได้นะพี่บีมี เรื่องราวที่จะมานั่งคุยกันแบบสนุกสนานนะให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังแล้วก็มันมีรายได้จริงๆนะบอกไว้ก่อนแต่ว่า ไม่มีเพดานให้เราจะต้องมาแบบคุณต้องทำงานสูงสุดได้ คุณต้องได้วันละ1.2 ล้านไม่ใช่นะคะเราทำได้มากกว่า1.2 ล้าน เพดานมันทะลุไปเลยนะคะไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ทำยังไงก็ได้ ทำขยันมากได้มากนะขายเท่าไหร่ขายสบายทะแหลกได้ทุกอย่าง ไม่มีใครมาบงการชีวิตของเรานะคะกินแล้วดื่มมานูก้านะคะอร่อย อร่อยจริงๆอ่ะนะอร่อยจริงๆ ตามด้วยน้ำดื่มสะอาดสะอาดนะคะตอนนี้ต้องกินน้ำให้สะอาดอ่ะพอกินกาแฟ ดำไปแล้วนะคะ สบายมาก กดคอจอคอใจกดไลค์กดแชร์กดรักกด love เป็นกำลังใจให้พี่ SB ด้วยนะคะ บ๊ายบาย